ครับครอบครัวนี้อ่าคุณแม่ชื่ออะไรครับ
สิริรัตน์ค่ะ
สิริรัตน์นะครับน้องชื่ออะไรครับ
น้องอะไร
น้องโฟค่ะ
น้องโฟนะครับอ่าน้องมีปัญหาอะไรมาครับคุณแม่
เป็นเนื้องอกในสมองอะค่ะ
เป็นเนื้องอกในสมองนะครับ แล้ว และ อ๋อหลังการผ่าตัดแล้วอ่อนแรงไปครึ่งหนึ่งนะครับเป็นมานานยังครับ
ปีแล้วค่ะ
เป็นสิบปีแล้วและก่อนหน้านี้ทำอะไรอยู่ คือเอาน้องไปทำทรีทเมนต์อะไรไหม ไม่ได้ทำอยู่บ้านอย่างเดียวเหรอครับแล้วมีนักกายภาพอะไรอย่างงี้มาดูแลไหม
ค่ะมีแต่ไปเรียนที่ศูนย์ พิเศษสมุทรสาครนะคะ
ศูนย์เรียนรู้พิเศษของสมุทรสาครศูนย์นั้นทำเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
การศึกษาพิเศษไงคุณฤทธิ์ การศึกษาพิเศษสำหรับเด็กพิการ
อ๋อ
ก็มีกายภาพกับวิชาการ
ครับ อ๋อครับอ๋อก็ดีครับและทำไมถึงมาที่นี่ได้อะครับ
ก็เพื่อนที่ศูนย์นะเขาบอก
อ๋อเพื่อนที่ศูนย์เขาบอกแล้วทำไมเราถึงตัดสินใจที่จะพาลูกมาใช้โปรแกรมนี้กับครูฤทธิ์ล่ะครับ
ก็คือว่า ว่าว่ายน้ำอะค่ะน้องจะได้ ได้ได้เอาได้ทั้งตัวค่ะเพราะอยู่บ้านนี้คือกายภาพนี่ก็คือแบบน้องจะไม่ยืนไม่อะไร
อ๋อ อืมก็อ่า
ใจว่ามันเข้าว่ายน้ำกัน
อ่าดีครับผม
ที่บ้านเอาอุ้มไม่ไหว
<laughs> ครับก็ดีครับผมยังไงก็ลองใช้ทดอ่าลองลองใช้ดูระยะหนึ่งนะครับกับโปรแกรมของ Aquarich Thailand ดูครับผมอ่าฮะ ดีครับเดี๋ยวน้องก็จะชินนะครับคุณแม่แล้วก็เดี๋ยวทำได้เรื่อยๆ
เมื่อกี้ร้องเงียบแล้ว
ครับอ่าครับผม อ่าเรามาตามดูที่เคสนี้บ้างครับผมเคสนี้สวัสดีครับคุณแม่ชื่ออะไรครับ
โอ้ยนะ
มากับคุณยายค่ะ
มากับคุณยายค่ะ
อ่าคุณยายแล้วคุณพี่เราเป็นใครครับ
คุณพี่เป็นพี่เลี้ยงค่ะ
อ๋อเป็นพี่เลี้ยงอ้าวทำไมมีพี่เลี้ยงด้วย
พี่เลี้ยงในศูนย์นะคะศูนย์
อ๋อเป็นยังไงครับพี่เลี้ยงในศูนย์ทำอะไรบ้างครับ
เราจะคอยดูแลเด็กพิการนะคะ
อ๋อ
ที่เป็น ที่เข้ามาในศูนย์
อ๋อแสดงว่าของเราก็มีกลุ่มมีกลุ่มของเราอยู่ใช่ไหมครับแล้วเราก็มีคนที่เป็นจิตอาสาและคอยอ่าไปอบรมมีความรู้แล้วก็มาทำกันในศูนย์ใช่ไหมครับอ๋อแล้วน้องคนนี้เป็นอะไรมาครับพี่
หมอบอกว่าเหมือนกับว่าดูโทรทัศน์เยอะแล้วเหมือนจอแฝงอะค่ะ
ดูโทรดูทีวีเยอะ
ใช่
แล้วก็เลยเป็นเหมือนกึ่งออทิสติกอย่างนี้ใช่ไหมครับความจริงแล้วน้องก็เป็นเด็กปกติใช่ไหมครับแต่ได้ดูทีวีตั้งแต่ยังเล็กอยู่ก่อนวัยอันควร
แล้วดูนานด้วยดูทุกวัน
อ๋อ อ๋อ อ่า ก็ตัวนี้ก็สามารถพัฒนาได้พัฒนาได้เพราะว่าน้องอ่ะเป็นคนปกติแต่นี้เราก็อาจจะต้องลดเรื่องการดูทีวีลงไปแต่ความจริงแล้วเด็กก็ไม่ได้ว่าอยากจะดูทีวีแต่อย่างเดียวหรอกเพียงแค่ว่าไม่ยอมให้เด็กทำกิจกรรมอื่นด้วย
ใช่ค่ะ
ผู้ปกครองอยู่ไหนเอ่ย
อยู่ข้างใน
อ่าเดี๋ยวพาไปหาผู้ปกครองกันหน่อยนะครับ อืม เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเราจะไปหาผู้ปกครองผู้ปกครองคือใคร อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าเป็นผู้ปกครองของน้องใช่ไหมครับ
เป็นยายค่ะ
อ๋อเป็นคุณยายอ่าอ่าคุณยายครับคุณยายเลี้ยงน้องมากี่ปีแล้ว
เลี้ยงมาแม่ถ้าอายุเขาตอนนี้ก็สองขวบเก้าเดือน
สอง ขวบเก้าเดือนอืมเลี้ยงเองมาตลอดเลยใช่ไหมน้องเป็นโรคอะไรเอ่ย
ก็เป็นโรคอแบบอออะไรนะอเทียม
อเทียมแสดงว่าไม่แท้
อไม่แท้
ค่ะ
อ่าเทียมแปลว่าไม่แท้นะครับ
คือมันเราสื่อแบบเออ ภาพให้เขาเยอะเกินไปแล้วมันจะ
อ๋อ
แล้วเขาจะไม่พูดอ่ะ
อืมแล้วและเรารู้สึกยังไงครับตอนนี้
รู้ ก็รู้สึกเสียใจนะที่ทำแบบว่าเราก็ไม่รู้ว่าตอนแรกให้หลานดูทีวีเนี่ยเนาะเราก็คิดว่าหลานมีความสุขใช่เปล่าเราไม่คิดว่าเราจะทำร้ายหลานน่ะอืม
เออ อ่า ครับ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่ารู้เท่าไม่ถึงการเนาะอ่าเพราะว่าการดูทีวีเนี่ยก็เป็นผลดีเหมือนกันคือดูแบบเสริมสร้างพัฒนาการในสิ่งที่มันเป็นวิชาการอ่า
ใช่ อืมแต่ว่าก็เสียใจอ่ะ ค่ะ ใช่ แต่ถ้าดูก็ตั้งแต่ห้าหกเจ็ดเดือนนะ
อ๋อนี่ไงเขาเรียกว่าดูทีวีก่อนวัยอันควรอ่าอันนี้ก็เป็นอันตรายกับสังคมมากอย่างวันนี้ก็ต้องเอ่อขอบคุณคุณยายมากที่พาน้องมาเข้าในโครงการของ
มันมัน ใช่ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ
Aquarich Thailand กับเรา แล้วน้องเนี่ยสามารถ recruit เอ่อทำทรีทเมนต์แล้วกลับมาเหมือนกับคนปกติได้
เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นแบบอแท้
นะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นอ่าไม่ได้เป็นมาตั้งแต่กำเนิดนะครับ
ค่ะ
ขนาดเด็กที่เป็นออทิสติกตั้งแต่กำเนิดเนี่ยยังทำให้กลับมาเหมือนกับคนปกติได้เลยอาดูนะครับขอขอยกตัวอย่างเอ่อแบบ
ค่ะ
น้องอ่า แบบของคุณพุ่มเจนเซ่นอย่างเงี้ยครับผมอ่าอย่างเงี้ยครับเพราะว่าสมองเนี่ยพอเด็กเนี่ยโตขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆสมองพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆแต่
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่ อุ้ย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรเลยอ่าเห็นไหมน้องเก่งมากเห็นไหมเออน้องไม่เป็นไรเลยอ่าแต่ตอนนี้ เอ่อคุณยายก็ต้องเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงดู
ค่ะ
ต้องมีทรีทเมนต์อ่ามีกิจกรรมความจริงแล้วน้องเนี่ยเราต้องการให้น้องมีกิจกรรม
ค่ะ
แต่ไม่ได้หมายความว่าให้ดูทีวีแต่อย่างเดียวถ้า
ค่ะ นี่ปิดเลยตอนเนี้ยไม่มีแล้วเราไม่ต้องดูแบบว่า
อ่า ก็คือ อ่า
แคนเซิลไปเลยยกเลิกไปละไม่เอาละ
อ่าและและเราก็ให้น้องเนี่ยมีกิจกรรม เช่นต่อจิ๊กต่อจิ๊กซอว์ต่อเลโก้หรือเล่นดินน้ำมัน
ค่ะ
พาเดินเที่ยว วาดภาพอ่าอ่านหนังสือทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยหลาย ๆ อย่างเพื่อเป็นการเพิ่มและพัฒนาตั้งแต่กล้ามเนื้อมัดเล็กกล้ามเนื้อมัดหลักอะไรเงี้ยและพัฒนาสมองด้วยนะครับแบบเรียนว่ายน้ำนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีมากทำให้
ค่ะ ค่ะ
ทั้งกล้ามเนื้อและสมองเกิดพัฒนาการเช่นกันนะครับผมอ่าและเดี๋ยวเรา มาตามดูการมามาสม่ำเสมอนะครับอ่าเป็นโอกาสที่ดีครับผมครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ